สำหรับ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ CLS 250 นะครับ ติดชุดคาน wing bar ของ Thule นะครับผม เป็นตัว wing bar black นะครับ พร้อมตัวกล่อง Vector นะครับผม ดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดคานนะครับ เป็น wing bar black สีดำนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวชุดคานจะมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยให้นะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลังนะครับ มีครบนะครับ ส่วนตัวกล่องจะเป็นตัวรุ่น Vector นะครับ ตัวนี้พื้นผิวสัมผัสนะครับ จะเป็นผิวดำเงานะครับผมจะมีมุกเป็นโรยกากเพชรนะครับ จะเป็นดำมุกนะครับ นี่เป็นตัวสีนะครับ ส่วนตัวกล่องก็มีกุญแจล็อกกันขโมยสามารถเปิดปิดได้2ฝั่งนะครับผม ตัวกล่องออกแบบมาให้ Aerodynamic นะครับผม ขับและเสียงค่อนข้างเงียบนะครับ สามารถขับขี่ทำความเร็วได้นะครับ ตัวกล่องภายในนะครับ มีตัวชุดไฟเปิดสำหรับตัวกล่องนะครับ เวลาเราหยิบของข้างในนะครับผม โอเคครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ CLS 250 ติดชุดกล่อง Thule พร้อม wing bar black สีดำนะครับ